มาที่สคริปต์อีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ
ไปครับ
เราสามารถใช้ท่า one act pressing
และเบื้องหลังเบื้องหลังแต่เราสุขภาพเราก็ต้อง
ตรง
before after
dress false swap เออ
อ่ะ edit edit ครับ edit
อุ้ย shit ประมาณนี้เตะ
ต้องยก
เพราะว่ามันทำตรงเอว
สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับคุณเป้สามารถใช้เครื่องตัวนี้ได้เต้นเลย
ว้าว ขอลายหน่อยค่ะ
ครับได้ทีเดียวนะครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นก่อนแล้วก็พอคุณบ่อย
โอ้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 
ๆเป็นยังไงครับ
เหมือนในการ์ตูนไง
ดึงเข้ามาหาตัวดึงเข่ามาหาตัว
อ๋อเหมือนเราอะงอให้เข่าพยายามคิด
ยังมาเอามา
นิกกี้ขา
พี่ครับอยู่นี่
เอ้าตายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะนี่คนว้ายน้ำอยู่ตรงนี้
ผมไป
เปิดรายการแล้ว
ผมไปฟิตเนสมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะช่วงต่อไปฟิตข้ามโรคค่ะ ลิเดียเกิดวันไหนคะ
เป็นไปได้ไหมนี่หน้าผมนะแต่ผมไม่ใช่น่าจะเป็นคนจากคนหนึ่งแล้วสวยสักคนหนึ่ง
หัวเจ็บครับลอง
ไอก็เอ้ยสิงก่อนใช่ปะ
เราก็จะใช้วิธีสไลด์อย่างนี้ไปข้างๆอันนี้เหมือนจะเป็นอาหารฝรั่งมากกว่า จะใช้ความร้อนไม่สูงเท่าอาหารแบบอาหารไทยอาหารจีน ก็ ละเอียดได้ปิดไฟเลย
จุดไฟ